สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปที่สองนะคะสวัสดีวันที่วันจันทร์เนาะวันจันทร์สีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองๆสีครีมๆนะคะ วันจันทร์ คุณสุก็ใส่สีครีมๆนะคะ ไม่ถึงกับเหลืองมากนะคะ เสื้อตัวนี้คือสีเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้ ตัวแขนยาวตัวนี้อกสี่สี่นะคะ อกสี่สี่เนาะ นี่คือด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวคุณสุก็จะให้ดูนะคะ มาชมกัน นี่คือคอนะคะ เดินรีดเขาก็จะประมาณหนึ่งนะคะ คอนะคะ คอเขา ก็จะสวยนะคะเนาะ ก็จะสวย คอนะคะ ตัวชายเขานะคะ ดอกก็จะใหญ่ขึ้นสองดอกนี้นี่ก็จะดอกเท่าเท่าที่เราทำนะคะ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นแค่สองดอกนะคะ ส่วนแขนเราก็ใหญ่ขึ้นแค่ดอกเดียว คือดอกนี้นะคะ นอกนั้นก็เท่าที่เราถักหรือว่าสองดอกอันนี้สองดอก ดอกนี้ก็ดอกนี้นะคะนี่ก็จะดอกเล็กเท่าที่เราถักนะคะ เพิ่มขาขึ้นมาก็ใหญ่แล้วเนาะ <laughs> เพิ่มขาแต่แรกๆเราก็ใส่ดอกเล็กๆเข้าไปเห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมนี่เนี่ยดอกเล็กๆเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นแยกให้เขานะคะ ส่วนข้างหลังก็จะพอดีเห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะพอดีนะคะ โอเค ถ้าเรา ทำดอกใหญ่เข้าใต้รักแร้ใต้รักแร้เราจะพองนะคะ เราต้องทำดอกเล็กเพื่อจะลังเขาเข้าไปนะคะ ก็จะพองนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณสุมีตัวผึ้งรบกวนคุณสุอยู่ตัวหนึ่ง แต่เช้าแล้ว ทำจะถักอะไรก็ไม่ได้ถักอ่ะตัวผึ้งรบกวน เดี๋ยวก็รอเพื่อนเขานะคะรออีกสองตัวคือต้นสนกับช่อดอกไม้นะคะ เขาสั่งทั้งหมดสามตัวนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะรีดอีกนะคะ ตรงชายนี่คุณสุยังไม่รีดเขาย้วยเท่าไหร่นะ <coughs> เดี๋ยวรอรีดอีกครั้งหนึ่ง <coughs> พิจารณานะคะพิจารณาอยู่นะคะเดี๋ยวคุณสุเอาซับมาใส่นะคะ ตัว ตัวผึ้งกวนคุณสุ ผึ้งมาจากไหนตัวหนึ่งบินว่อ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 นกับคุณสุอยู่เนี่ย มันไม่ไปไหนอะบินเจาะคุณสุอยู่เนี่ย คุณสุใส่สีครีมนะคะคุณสุไม่ใส่สีเหลืองนะคะ เพราะว่าผู้สูงวัยเอา สุเอาเรียบร้อยอะ เพราะคุณสุไม่มีเหลืองอ่อนมันมีแต่เหลืองเข้มมันดูแล้วไม่สุภาพ แต่เดี๋ยวไงคุณสุลองหาผ้าสีเหลืองอ่อน นะคะ สีเหลืองอ่อนมาสัก ม้วนหนึ่งซื้อม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่งก็สี่ห้าพันนะคะ ม้วนหนึ่งซื้อม้วนหนึ่งไปให้โรงงานไว้ โรงงานว่าจะตัดให้อังคารพุธนี่นะคะ โรงงานเขาก็งานเยอะค่ะ เยอะมาก เราเป็นงานเล็กๆเขาเลยไม่ค่อยจะสนเราเท่าไหร่ <laughs> งานเล็กๆ <laughs> งานเล็กเขาเลยไม่ค่อยสนแต่คุณสุขอ เจ็บปลาย เจ็บปลายไหมแป๊บหนึ่ง เจ็บตัดตัดรำคาญนะคะเพราะถ้าได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาปลายไหมไว้นะคะ ก็เจ็บเข้าไปเลยนะคะ เจ็บซ่อนเข้าไปเลย เพราะอะไร ไม่จำเป็นละสำหรับเรา นะคะ ก็ตัดเขาออกไป แต่ก็มันเหลือส้นนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ มันเหลือแซมๆนิดนึง เวลาเราหามันจะได้หาเจอ ส่วนมากเราหาของเราไม่เจอนี่แหละ เราซ่อนเองก็หาไม่ไม่เจอเองนะคะ ถ้าหุ่นตัวนี้คุณสุพอดีนะโอ้โหใส่เสื้อสวยมาก โรงงานหุ่นนี่ก็หล่อหุ่นไม่ได้พอดีนะคะไม่ใช่ว่าพอดีนะจะบอกให้ นะคะเราต้องเลือกโรงงานด้วยนะคะเวลาเราซื้อหุ่น บางทีหุ่นก็นะคะ เห็นไหมคะเวลาใส่สีครีมก็ดูเรียบร้อยดูผู้ใหญ่ดูภูมิฐานนะ ดูภูมิฐาน <laughs> โอ้ย ชีวิตไม่มีอะไรนะคะยุ่งอยู่กับหุ่นนี่ค่ะ วันๆไม่ทำอะไรค่ะยุ่งอยู่กับหุ่นนะฮะไม่ทำอะไร อยู่อยู่กับหุ่น นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวคุณสุจะรีดใช้เข้าแบบบานๆออกมาอีกหน่อยหนึ่ง การจะยืดเขาหน่อยหนึ่งนะคะ รู้สึกเขาตอบๆหน่อยอาจจะเพิ่มโซ่ตรงนี้เข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ โซ่สุดท้ายนะคะ เพิ่มโซ่ตรงนี้เพราะว่าเขารู้สึกเขายัง ลังๆอยู่เขาตอบๆอยู่นะคะ นะคะ ในสองเคสทำไมเพิ่มโซ่ตรงนี้ โซ่ตรงนี้ก็รีดเข้ามาหน่อยนะคะ มีตัวผึ้งตัวหนึ่งเดี๋ยวสุดไล่ผึ้งก่อน ไล่ผึ้ง พัดตัวให้ให้ให้ตัวเอง ร้อนไหมคะ ไม่พัดคุณสุ สีม่วง มันขาดแล้วคุณสุเอาอันนี้มารัดนะเดี๋ยวมันเพราะการยืดหยุ่นของยางรัดผมนะคะถ้าเพื่อนจะทำตามได้นะคะ นี่ค่ะ ที่รัดผมมันจะยืดยืดหยุ่นนะคะยืดหยุ่น อ่าตรงนี้มันหลุดใช่ไหมตัวน็อตนี่มันหลุดออกจากกันนะคะเราก็เอาที่รัดผมนี่มารัดนะคะเขาก็ยืดหยุ่นได้นะคะ พัดได้สบายสบาย ขออนุญาตพัดก่อน ร้อน คลิปสองไม่มีสาระโอเค อันนี้คือต่อดอกกังหันสวรรค์นะคะเรียบร้อยนะคะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะเวลาทำงานอย่าไปซีเรียสกับตัวเองมากนะคะตัวนี้อกสี่สิบนะคะทำไปเรื่อยๆอย่าไปบังคับตัวเองมากนะคะ สุกำลังมองว่าสุถูกทางไหมโอ้ถูกทางอยู่ ทำไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ สวยละ สวยสวยสวย ตัวในเสร็จคือสวยนะคะคุณสุ ลังทำให้คุณคุณอะไรวะ ลืมอีกแล้ว ไตเติ้ลนะ ไตเติ้ลเนาะ ทำชายเรียบร้อยแล้วคงกิ๊กแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่นะคะ นะคะคงจริงแหละนะคะเดี๋ยวอันนี้จะทำแขนนะคะเสร็จคืนนี้แหละค่ะพรุ่งนี้ส่งให้นะคะเพราะว่าเขาจะใส่วันที่สี่ยังไงนะสี่พฤษภานะคะ โอเคทำให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ นะคะพูดถึงเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้อ่ะ คุณสุเสร็จเมื่อวาน ตัวนี้เสร็จเมื่อวานนะคะ แขนเขินก็เรียบร้อยนะคะคุณสุก็อัดวิดีโอให้ชมแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยเอาเสื้อคุณสุไม่เรียบร้อย คุณสุทำแขนลายใหม่นะคะ ใส่ใส่เข้าไปแล้วสวยแล้วก็ทิ้งตัวสวยดีนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ชม ให้ชมอีกรอบ นะคะ ใส่เข้าไปนะคะก็เก๋ๆดีนะคะเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะก็ดูสวยนะคะ ดูสวยนะคะ สวยเก๋ๆเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนเหมือนสีเสื้อเขานะคะใช่แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน ทำเหมือนกับตรงนี้นะคะ ก็ออกมาก็โอเคนะคุณสุว่านะ คุณสุก็ดูดูดูในภาพดูของประเทศจีนประเทศเกาหลีประเทศญี่ปุ่นอะไรที่อยู่ในใน ใน YouTube เราในในนั่นแต่เขาไม่ได้สอนมันมีมันมีชายเสื้อของของเขาใส่ของฝรั่งใส่เราเห็นแล้วก็แป๊บหนึ่งแล้วแต่เราแต่เราต้องเอามา คือประยุกต์ให้เข้ากับของเรานะคะ คือประยุกต์ให้เข้ากับของเราก็คือไม่ต้องไปเอาเขาทั้งหมดถ้า เดี๋ยวคุณสุขอคลิปที่สามเลยนะคะ <laughs> แบบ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 